ตอนที่เก้าที่นี่ก็คือสำนักวิญญาณยุทธระดับต่ำสุดหรือที่เรียกว่าสำนักยุทธย,ย่อยอินเดนแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นเมืองเล็กที่สุดแต่ล้วนมีสำนักยทดขนาดเดียวกันกับเราตั้งอยู่เช่นกันที่สูงกว่าสาขาย่อยมีสำนักวิญญาณยุดบุตรสูงขึ้นไปอีกขั้นก็คือสำนักยทดหลักสำนักวิญญ,ญาณยทดหลักนี้มักจะมีในเมืองใหญ่ๆเท่านั้นแต่เมืองหลวงของทั้งสองจกกักรวรรด เป็นที่ตั้งของสนักวิญญาณยุทธศักดิ์สิทธิระดับสี่ระดับห้าคือหอสังฆราชที่นั่นคือสถานที่สูงส่งที่สุดของสนักวิญญาณยุทธความจริงที่สูงกว่าหอสังฆราชก็ยังมีหอบูชาพรหมยุทธในตำนานแต่ว่าที่นั่นมีเพียงวิญญาจารย์ที่ก้าวถึงระดับพรหมยุทธแล้วเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ที่นั่นเป็นที่ที่วิญญาจาร์ทุกคนต่างใฝ่ฝัน ขอบคุณที่เล่าให้ข้าออฟังครับท่านปู่มาซิวนัวแล้วเราจะเริ่มต้นได้หรือยังครับแม้เด็กสมัยนี้เนี่ยน,นะช่างใจร้อนกันจริงๆเอาละถ้าง,งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยน,นี่มันยากเงินครับมีอะไร,รหรือเปล่าครับท่านปู่มาซิวนัว แคก็เป็นวงแหวนวิญญาณร้อยปีมิหน้ายากเงินครามที่ด้เปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ดูท่าที่โรงเรียนของเจ้านั้นจะมีอาจารย์ที่ฝีมือไม่เลวอยู่สินะเฮ้ยน่าเสียดายศักยภาพของการพัฒนายากเงินครามตามเกินไปเอาพลังวิญญาณของเจ้าถ่ายทอดลงไปใครจะดูหน่อยว่าเจ้าอยู่ระดับไหนแล้วตามทฤษฎีแล้วเจ้าน่าจะอยู่ระดับส นรนนานระดับสิบสามระดับ13อย่างนั้นไม่สิทำไมถึงกระโดดข้ามไปถึงสองระดับจะรู้จงบอกข้าหน่อยสิว่าวงแหวนวิญญาณจะได้มาจากสัตว์วิญญาณตนใดารพิทักษถือนหลวครับอะไรนะ หัวหลวน่ะสรพิษม่านถัวหลวในสายสัตว์สายพืชทำไมถึงมีวงแหวนวิญญาณสายสัตว์ได้ล่ะได้สิครับท่านปู่มาชูนุ่เงื่อนไขที่ตายตัวก็สามารถเป็นไปได้ท่านอาจารย์ของข้าเรียกว่าทฤษฎีวิญญาณยทดจำลองแล้วอาจารย์ของเจ้าคือใครทุกคนเรียกเขาว่าอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ล่ะคนที่เคยเขียนหัวข้อหัวใจหลักในการแข่งขันสิบประการต่อมาก็ถูกสำนักวิญญาณยทดลบชื่อออก อาจารย์มาจากสำนักวิญญาณยึดจริงๆด้วยทั้งซารเจ้าอยากเข้าร่วมกับสำนักวิญญาณยึดไหมท่านปู่มาซิลนัวนี่ก็เรียกว่าการลงทะเบียนใช่ไหมครับไม่มันไม่เหมือนกันการเข้าร่วมคือการเป็นวิญญาจารย์ของสำนักวิญญาณยึดโดยเฉพาะการฝึกของวิญญาจารย์จะมีโรงเรียนเปิดสอนวิชาเฉพาะของสำนักรรนดโดยตรงอ๋อถ้างั้นก็คงไม่ได้เพราะข้าเรียนอยู่ที่โรงเรียนนวดติงแล้วครับ ม่เสียดายช้าไปก้าเดียวจริงๆถึงแม้จะเป็นสำนักวิญญาณยทดก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปบังคับใครให้ออกจากโรงเรียนอาจารย์เจ้าก็คงไม่เห็นด้วยที่จะให้มาเข้ารว่วมต้องโทษเจ้าสู้อินเท้าแท้ๆเขาควรพาเจ้ามาที่สำนักวิญญาณยทดโดยตรงเฮ้เสียดายพูดแบบนั้นก็ไม่ถูกครับถ้าข้ามาที่สำนักวิญญ,ญาณยทธบางทีอาจไม่ได้วงแหวนวิญญ,ญาณที่ดีขนาดนี้ฮึมมันก็มีเหตุผลเอาละ ขอต้อนรับสู่สมาชิกระดับวิญญาจารย์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าก็คือวิญญาจารย์ผู้สงเกียติแห่งจักรวรรดิเทียนโตแล้ว อันตรายรีบบอกไปสะเราซื้อของให้ผู้ใหญ่มาซื้ออ๋อลุงสวัสดีครับที่นี่เขาต้องการเด็กฝึกง,งานไหมครับพูดอะไรรีบไ,ไปสะรู้จักการแต่งตัวไม่เห็นเหมือนช่างตีเหล็กเลยสักนิดขอโทษครับท่านลุงเดี๋ยวข้ามาใหม่นะครับ แตบบ่นี้ข้าพอจะเป็นเด็กฝึกงานได้หรือ,อยังเจ้าหนูบังรอบข้าเล่นอยู่สินะไอ้ลุงถ้าเป็นนักเรียนคืนของโรงเรียนนวดติงจะมีเวลาว่างช่วงบ่ายทุกวันพ่อข้าเป็นช่างตีเหล็กของหมู่บ้านเลยเรียนรู้เรื่องการหล,ลอมโลหะมาตั้งแต่เด็กพระเจ้าอยากรักกระกอกนั้นก็มาหา่วงานที่มาทำร้อยส่งนะครับูช้าอะไรพวกนี้แต่ว่าเงินเดือนไม่มากมายแล้วนะ นี่ข้าไปกินจนอิ่มอะไรรึไม่มีปัญหาครับพอได้แล้วพอได้แล้วร็วรีดทำงานเข้าคืนนี้ข้าจะเลี้ยงเบียร์ทุกคนเอาละสู้ๆนะทุกคนได้เลยได้เยได้เยเลยจบอกข้าว่าเรียนหลอบัลหาของพ่อมาตั้งแต่เด็กวัวแ่นมเจ้าจะสอนอะไรได้หลอมโลหะนี่แหละครับจะเห็นว่าข้าตัวเล็กข้ามีแรนตีเล็ก ื่งหลอมโลหะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพียงขัแล้วทุกคนจะหนูน้อยที่มาใหม่บอกว่าเขาหลอตัวหะได้น่ะ <t III> <t III> ถ้าไม่เชื่อให้ข้าลองทำดูก็ได้ง <t III> <t III> ั้นโอวีเจ้ายกค้อนนี้ขึ้นแล้วก็้าจะเชื่อเจ้า ท่านกำลังทุบไล่สิ่งแปลกปลอมในเหล็กก้อนนี้สินะฮันลุนช่วยดึงกล่องเป่าลมหน่อยครับอุณหภูมิไม่พอ,อ หยุดก่อนถ้าคืนตีแบบเจ้าแล้วก็ปีหนึ่งเหล็กมันก็ไม่เปลี่ยนรูปหรอกแล้ว,ลวข้าต้องทำยังไงบอกมาตอนที่เจ้ายกคอนเจ้าใช้กำลังจากส่วนไหนมากที่สุดล่ะอืมน่าจะเป็นเอวมั้งครับจากเอวมาที่หลังแล้วส่งกำลังมาที่แขนร่างกายของคนเรานอกจากสมองแล้วมีส่วนไหนที่สำคัญที่สุดหัวใจครับหนึ่งคนมีหัวใจกี่ลู อ๋ออบข้ามาหนึ่งดวงครับไม่ใช่เจ้าผิดแล้วไม่ใช่ดวงเดียวสามดวงตังหากกล้ามเนื้อที่ขาสองข้างของเราก็คือหัวใจดวงที่สองและดวงที่สามถ้าคนคนนึงอยากจะแสดงพละกําลังของตัวเองออกมาทั้งหมดก็ต้องใช้หัวใจทั้งสามดวงหมุนเวียนร่วมกันตอนออกแรงไม่ใช่แค่การใช้เอวแต่เป็นหัวใจสามดวงต่างหากที่ก่อกําเนิดกําลัง ออกแรงจากใจใช้เอวเป็นแกนดูนะน,นี่มันลองดูสิ อเจ้าจรู้หน้าที่ข,ของหัวใจแล้วหรือยังคนเราใช้กล้ามเนื้อตรงน่องมากที่สุดน่องจึงเป็นแหล่งกำเนิดของแรงทั้งหมดหากใช้แรงได้ถูกวิธีก็จะช่วยเพิ่มกำลังได้มานี่ทำตามาท่าทางที่กระทำเมื่อกี้ หยิมพลังเพืใช้พลังฮะท่าคอนงดงามมากเข้าใจแล้วหรือยังยืมพลังเพื่อใช้พลังข้าพอเข้าใจเหตุผลแล้วแต่ว่าดูเหมือนไม่ง่ายเอาซะเลยถ้าอยากทำได้ในระดับข้าต้องฝึกจนชำนาญเท่านั้นคุณจสสำคัญก็คือเวลาเราหลอมโลหะต้องมีสมาธิต่อไปเจ้าก็ค่อยๆฝึกฝนอย่าเพิ่มแรงหรือความเร็วมากเกินไปความแม่นยำก็สำคัญเช่นกัน ต้องรู้ว่าคนที่ทุบลงไปนั้นจะอยู่ตรงตำแหน่งไหน ดีจริงๆไม่เสียชื่อที่เป็นลูกนังเล็กอ้โหโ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 อ้อ้โหโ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 อ้อ้โหโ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 อ้โหหโอ้โอโหโอ้โหโอ้โหโอ ยี่พลังพืชใช้พลังสามารถแสดงกำลังของทางตีเหล็กออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเพราว่าคนที่เก่งกาจที่สุดจะสามารถตีติดต่อกันได้แปดสิครั้งและสามารถทําเหล็กทั้งชิ้นออกมาในแบบที่ตัวเองอยากได้เลยวิธีขอนวายุสมันิันรพูนเป็นทักษะการตีเหล็กขจัดสิ่งปนเปื้อนที่แข็งแกร่งที่สุดถ้าคิดว่ามันหายสาบสูญไปนานแล้วอ หนึ่งปีต่อมาเจ้าชรนอีกใกลแค่ไหนถึงจะถึงบ้านเจ้าใกล้แล้วล่ะแต่ขอบอกเอาไว้ก่อนนะบ้านข้ายากจนไม่มีอะไรมาต้อนรับเจ้าหรอกเฮ้ยไม่เป็นไรพ่อของข้าก็อารมณ์ไม่ค่อยดีงั้นข้าจะเป็นเด็กดีขอให้เป็นแบบนั้นทำไมเจ้าไม่อยากให้ข้าไปที่บ้านงั้นเหรอโธะเปล่าเปล่า ขากลับมาแล้วเฮ้ยยังรกเหมือนเดิมท่านพ่อเขากลับมาแล้วฮะท่านปู่เจียครับเส,สีอยซานทำไมเจ้าต้องกลับมาเองออคือข้ากลับมาพร้อมเสียวอูครับสวัสดีค่ะ สวัสดีเอ๊ะท่านปู่เจเ้าค้พ่อข้าแล้วครับอ๋เดิมทีข้ายาจะไปรับเจ้าพร้อมกับพ่อเจ้าอ่ะนี่เข้าทิ้งเหนียาไว้ไอ้เซียวซานเมื่อไรที่เจ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้พ่อได้จากไปแล้วไม่ต้องตามหาเพราะเจ้าไม่มีทางตามหาพ่อพบ ลูกเยียวต้องหัดกลางปีกด้วยตัวมันเองถึงจะสามารถบินสูงเร็วยิ่งขึ้นพ่อมันเป็นคนไม่เอาไหนช่วยอะไรเจ้าไม่ได้เส้นทางชีวิตของเจ้าเจ้าต้องเลือกเองพ่อต้องกลับไปเอาของสำคัญที่ควรจะเป็นของพ่อกลับคืนมาให้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อต้องมีสักวันที่เราสองคนจะได้พบหน้ากันอีกนิสัยของเจ้าได้ความละเอียดอ่อนจากแม่มาเยอะ พ่อเชื่อว่าเจ้าจะเป็นความภาคภูมิใจของแม่วันหนึ่งถ้าเจ้ารู้สึกว่าการเป็นวิญญาจารย์มันไม่ดีแล้วล่ะก็ให้กลับมาที่หมู่บ้านเซิ่งหุนเป็นช่างตีเหล็กเหมือนพ่อก็ได้ไม่ต้องคิดถึงทังเฮา